สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ ค่ะ อันนี้คือขิงค่ะ เป็นขิงน้อยขิงแคงเนาะนะคะ เป็นความฝังใจที่ป้าบัวอยากได้ขิงน้อย มาปลูกไว้หลังบ้านค่ะ ก็คือไปขอ คุณยายข้างบ้านเขาก็ให้มาเนาะให้มาก็ มาปลูก แบบไม่กินเลยค่ะ ปลูกแล้วก็ขยายมาเรื่อยๆเขาก็ให้มา สองสามงิ่งค่ะเขาเรียกงิ่งเนาะขิงอะเนาะเรียกงิ่งเรียกแง่ง ค่ะ ก็มาถนอมเนาะ ปลูกถนอม ปลูกลงดินค่ะ ปลูกลงดินก็ไม่ค่อยจะขยายสักเท่าไหร่ พอมาได้สูตรนี้เนาะมาปลูกใส่วงล้อ ปลูกใส่วงล้อ วงล้อรถเล็กรถใหญ่ก็ปลูกแล้วเราก็หาอะไรรอง ก้นกระถางก้นวงล้อสักหน่อยนึงเป็น ฟางเป็นแกบเป็นใบไม้แห้งค่ะ แล้วก็เอาดินคลุกแล้วก็เอาขิงวางเอาดินกบเนี่ยค่ะ เป็นเพราะว่าเขาระบายน้ำดีหรือยังไงขยายหัวดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หนองเขาก็จะสูงนะคะ ขยายดี แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมาเอาไปกินเพราะว่าเนี่ยหลังบ้านเนี่ยมันแฉะค่ะ มันแฉะก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาฝนตกแฉะนะฝนมันตกมันแฉะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะได้ถึงเวลาเขายุบแล้วเนาะ นู่นค่ะ มกราก็จะยุบแห้งเลยค่ะ ยุบแห้งบางคนเขาก็จะเอาไว้อย่างนี้ค่ะ ไว้ในวงล้อไว้ในดิน บางคนก็เก็บกู้ค่ะ คือกู้ขิงเนาะเขาเรียกกู้ขิงเนาะก็เก็บไว้ ในที่ร่มแห้ง แล้วก็เย็นๆอะไรประมาณนี้ ต้นสูงใหญ่งามมากค่ะเนี่ยค่ะ นู่นค่ะมกรานู่นแหละ ถึงจะได้กู้แล้วป้าบัวก็จะไปเก็บไว้แล้ววงล้อนี่ก็จะไปบ้านสวนค่ะ แถวเนี้ยหลังบ้านเนี่ยก็จะไม่ปลูกละ เพราะว่ามันชื้นแฉะมากชื้นแฉะแล้วก็จะปรับค่ะ ปรับปรุงภูมิทัศน์หลังบ้าน จะ ปรับปรุงพอมีงบประมาณก็จะเทปูนอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ปีหน้านี้คงจะไม่มีงบละ <laughs> เพราะงบเอาไปลงที่บ้านสวนเอาไป ทำรั้วบ้าง แล้วก็จะขุดสระบ้างนะคะ อันนี้คือขิงเนาะพามาชมขิงว่าปลูกใส่วงล้อปลูกใส่กระถางอะไรประมาณนี้มันงามค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ได้กินจริงค่ะ เราอยาก อย่างคนโบราณเนี่ยเขา คนโบราณเขาเรียกอะไรอะเขา คิดว่ากินตำถั่วเนาะตำถั่วมันจะอืดท้องตำส้มมะละกอมันจะอืดท้องเขาก็จะเอาขิงน้อยนี่แหละค่ะตำใส่มันก็จะทำให้มีรสเผ็ดนิดๆแล้วก็มีกลิ่นหอมทำให้เรากินส้มตำไม่อืดท้องค่ะเนี่ยค่ะ ขิงอันนี้แหละหอมค่ะ มาดูอีก อย่างที่สองต่อมาค่ะก็คือใบชะพูค่ะป้าบัวเป็นคนชอบกินใบชะพูมากก็เลยเอามาปลูกใส่กระถางไว้ถ้าเราปลูกลงดินมันจะขยายเยอะเกินไปเนี่ยค่ะมันจะขยายออกอย่างเงี้ยค่ะเยอะเกินเนาะก็เลยเนี่ยค่ะปลูกใส่กระถางก็ไม่ค่อยได้บำรุงก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนี่ยค่ะอย่างแกงเขาเรียกป้าบัวเรียกเอเนาะเอ หรืออะไรเนี่ยก็จะเก็บไปใส่นะคะหอมมากใบชะพลูค่ะ ปลูกไว้ได้กินจริงค่ะเนี่ยค่ะเราไม่ต้องไปหาไกลเนาะหาเอามาเก็บเอาหลังบ้านเรานี่แหละเนี่ยค่ะ อย่างเราจะแกงกบแกงไก่นี่มาเก็บผักที่หลังบ้านเรานี่ก็ได้เป็นหม้อแล้วค่ะอย่างละ นิดอย่างละหน่อยก็ได้เป็นหม้อเลยค่ะเนี่ยค่ะอันนี้คือ ใบชะพูค่ะที่ชอบมากๆชอบฝังจิตฝังใจเวลาเราแกงไก่แกงกบแกงเขียดค่ะ เราไม่ต้องไปหาไก่เนาะปลูกไว้หลังบ้านเรา อันนี้ไม่ได้บำรุงเลยค่ะมันก็เลยใบเล็กเนาะ ใบเล็กค่ะ ถ้าเอาขี้วัวแห้งใส่แล้วก็ลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาใบเขาก็จะดีขึ้นเนาะแล้วก็ตัดตอนเขา สักนิดค่ะ ดูแลเขาสักหน่อยนะคะ อันนี้คงจะเก็บไว้ที่นี่ค่ะเก็บไว้ที่บ้าน <laughs> เพราะว่า ไม่เอาไปค่ะอันนี้ไม่เอาไปที่บ้านสวนค่ะอันนี้เอาไว้นี่ค่ะ นี่ค่ะอย่างที่สามค่ะที่ชอบมากคาวตองค่ะคุณผู้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ถ้าเราปลูกลงดินนี่ก็จะขยายเยอะมากเลยค่ะ ปลูก ให้น้ำชุ่มๆแฉะๆเนาะเขาชอบน้ำชุ่มแฉะนะคะ คือคาวตองค่ะ ชอบกินมากๆเวลาตำน้ำพริกหรือขนมจีนกับ ซุปหน่อไม้ ตำมะเขือค่ะจะเข้ากันดีมากเนี่ยค่ะแล้วก็จะมาเก็บเอายอดอ่อนๆแบบนี้ไปกินกับเนี่ยค่ะ ปลูกไว้ก็ได้กินจริงๆนะคะเนี่ยค่ะ คาวตองค่ะ ของชอบ ของชอบเลยค่ะ มีกลิ่นหอมแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ เวลาเราเก็บไปเราก็เก็บไปพอกินเขาก็แตกยอดอ่อนๆมาให้เรา เนี่ยค่ะ ปลูกไว้2วงล้อ ขยายเต็มแล้วค่ะ คาวตองค่ะ เป็นผักที่ชอบกินชอบกินอะไรก็หามาปลูกค่ะ แล้วก็มาดูอันที่4ค่ะที่ชอบกินค่ะ อันนี้คือผักชีล้อมค่ะ ผักชีล้อม ผักชีช้าง ที่ทำคลิปปลูกไว้เนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ ปลูกลงพื้น ชุ่มน้ำชุ่มๆแฉะๆนี่ก็จะขยายออกเยอะมากๆค่ะป้าบัวปลูกใส่วงล้อไว้ เขาก็เลื้อยลงค่ะ เลื้อยลงดินเนี่ยค่ะ เยอะมากๆ กินไม่ทันก็ตัดไปให้น้องเป็ดค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะถอนไปปลูกไว้ที่บ้านสวนเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ผักชีล้อมเนาะ ผักชีล้อม ผักชีช้าง กินกับขนมจีน กินกับส้มตำน้ำพริกแก้มราบอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ผักชีล้อม ผักชีช้าง ปลูกไว้ค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่าย นี่ค่ะ แบบนี้มาปลูกไว้ นะคะ ขยายพันธุ์ดีมาก ถ้าว่ามีวงบ่อที่ไม่ได้เจาะตูดเนาะ เป็นกล่องโฟมหรือเป็น กระมังอะไรก็ได้ เอาดินใส่เนาะ แล้วก็ปลูกก็ดีเหมือนกันค่ะ ก็ดีเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ปลูกลงดินที่ชุ่ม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 ชื้นชุ่มชื้นแฉะก็ได้ค่ะ เขาชอบน้ำอยู่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ตามร่องตามคลองนะคะ เยอะมากค่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว เพราะว่ามันโดนรถแมคโครขุดบ้าง โดนเขา ปรับปรุงพื้นที่บ้างที่เล็กที่น้อยเขาก็ ปรับปรุงทำไร่ทำนากันหมดแล้วค่ะ เราต้องมาปลูกไว้กินเองค่ะ เนี่ยค่ะ ผักชีล้อม ผักชีช้างเนี่ยค่ะ บางคนก็ชอบมากค่ะ หอมหอมค่ะ หอมแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ หอมปลูกง่ายค่ะ ลองหาไปปลูกดูนะคะเนี่ยค่ะ หอม หอมมากเลยนะคะ วันนี้ก็พามาชม ขิงชมใบชะพู แล้วก็คาวตองผักชีล้อมเนาะ ผักปลูกไว้หลังบ้านปลูกไว้ได้กินจริงค่ะ ไม่ได้ปลูก ไว้ชื่นชมปลูกไว้กินค่ะ ได้กินจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ เราอยากกินก็มาเก็บไปกินค่ะ เนี่ยค่ะ ลองหาไปปลูกดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมค่ะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ จะพาดูหลังบ้านที่ต้นปีป้าบัวปลูก กะหล่ำเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะรื้อ <laughs> เผา แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะ ว่าจะไม่หว่านผักละ ลองดูว่าจะอดใจไหวหรือเปล่าค่ะ